สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้โอ๊ตอยู่ที่กรุงเทพกับพี่โอ๊ตนะครับ พี่โอ๊ตอ่าชื่อเหมือนกันเลยนะคะ เป็นไกด์ทัวร์นะครับ กลับมาจากอยู่อีสานปีกว่านะครับ แล้วก็ ตอนนี้กลับมาทำงานที่กรุงเทพแล้วนะครับ ก็เลยโอ๊ตได้มีโอกาสนะครับ ได้มาเที่ยวกรุงเทพเพราะว่าพี่โอ๊ตได้ชวน แล้วก็ ออกค่าใช้จ่ายให้หมดเลยนะครับ แล้วโอ๊ตก็เลยถือโอกาสนี้มาทำโปรเจกต์ที่เชียง ที่กรุงเทพด้วยนะครับ ครับ อ่าพี่โอ๊ตเรียกแล้วนะครับ เมื่อกี้ตึกคือตึกข้าวโพด ตอนนี้นะครับ เราเปลี่ยนโรงแรมที่สามแล้ว เป็นโรงแรมนี้นะครับ โอ้โห ตึกสูงเลยอุ้ย ใหญ่มากตื่นเต้นนะครับ โอ้โห บริเวณรอบๆก็ จะมีคอนโดมีโรงแรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ พี่โอ๊ตชื่อโรงแรมอะไรนะครับที่นี่ ชื่อโรงแรมอะไรนะครับ
Royal Orchid Sheraton
โอ้โหเชอราตันเลยเหรอครับ
บัตร บัตรประชาชนนะพี่โอ๊ตหน่อยนะ
โอ้โหครับได้ครับ เอาตอนนี้เลยใช่ไหมเดี๋ยวเข้าข้างในก่อนเนาะ ก็จะได้มาพักโรงแรม ที่หรูหราแห่งนี้นะครับ ซึ่งเห็นวิวเจ้าพระยาด้วย
ครับ
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คอิน แล้วเดี๋ยวพนักงานก็จะเอากระเป๋าไปส่งที่ห้องนะครับ คือกระเป๋าโอ๊ตก็ค่อนข้างจะพลุงพลังนะครับ ก็เลยอาจจะทำคลิปได้ลำบากนะครับ ซึ่งก็มีตัวนี้นะคะ เป็นงานที่โอ๊ตโปรเจกต์ที่โอ๊ตเอามาทำด้วยเนาะเป็นงาน ส่วนตัวนิดนึง แล้วก็มีขาตั้งกล้อง แล้วก็กระเป๋า นะกระเป๋าที่สะพายด้วยนะครับ ก็เป็นกระเป๋าโอ๊ตเลือกใช้กระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋า Star Wars นะครับ อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋า ก็ตามพี่โอ๊ตไปนะคะ โรงแรมก็ออกจะมีลักษณะ ความโออาหรูหรา มีระดับ ว้าว พี่โอ๊ตโอ๊ตชอบเก้าอี้นี้จังเลย เหมือน <laughs> เสวยสุขเลยนะครับ เก้าอี้สวย ครับ อุ้ยสวยมากเลยพี่โอ๊ต อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่า souvenir นะครับ หรือว่าของที่ระลึกนะคะอุ้ยเป็นช้างที่ที่เชียงใหม่มีนะครับ แบบนี้เป็นร้านที่ช้างอย่างเดียวเลยอุ้ยเป็นหืมน่ารักจัง ช้างที่ออกแบบให้ตัวชุดเป็นทุเรียนนะครับโอ้สร้างสรรค์มากนะคะ แล้วก็เป็นผลไม้ต่างๆ น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ ไอเดียโอ้ตุ๊กๆก็เป็นช้างนะคะ ทุกอย่างก็เป็นช้างหมดเลย อืมอ๋อน่ารักนะครับ ราคาก็น่าจะแพงอยู่ นี่คือราคาโดยประมาณนะครับ อืม อยากดูตัวที่เป็นทุเรียนจังเลย ครับไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
สองพันหกร้อยเก้าสิบห้าครับ
อ๋อสองพันหกร้อยเก้าสิบห้าแล้วใหญ่สุดแล้วครับ ใหญ่นี้
อันนี้จะแปดเอ่อสักครู่นะครับสะอันนี้
อืมมันมีหลายไซส์
ยี่สิบเซนสามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าครับ
อ๋อ มีไซส์นี้อีก
ไซส์นี้สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าครับพอดีว่าช้างเราจะมีสองราคาเป็นราคาสูงกับเป็นราคาปกติครับ
สองพันอัน อันอันนี้แหละครับ อันอันกลางนี้ครับเนี่ยครับ
ตัวนี้สิบเซนครับหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า
อืม เล็กสุดก็หนึ่งพันสี่น่ารักมากครับ เพิ่งเคยเห็นที่เชียงใหม่ก็มีร้านอันนี้ครับร้านช้างนี้
ใช่ครับ
อยู่ที่อ่าถนนวัดเกต
ครับผม
นี่ไงเชียงใหม่ แต่เชียงใหม่จะไม่มีไม่เคยเห็น
ก็อันนี้ถ้าเป็น มีโรงงานด้วยครับถ้าเป็นวัดเกตแล้วก็จะมีนิมมาน
อ๋อ น่ารัก อ๋อ สวยมากสะดุดตาว้าวมีเป็นแบบใส่ชุดนานาชาติ โอ้ น่ารักจัง ว้าว มีบริการพิเศษด้วย ครับ ก็จะไปที่ห้องเลยก็ ก็ตื่นเต้นนะคะว่าห้องจะเป็นประมาณไหนนะครับ ที่สำคัญคือพักฟรี อ่า ก็พี่โอ๊ตนะครับได้เอาค่าใช้จ่ายให้นะ
ครับผม
ฟอร์ยี่สิบสามเลยเหรอครับ ว้าว ถึงแล้ว ฟอร์ยี่สิบสามเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อ๋อ เดี๋ยวนี้ลิฟต์เป็น automatic ทุกโรงแรมเลยนะครับเนาะ เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมครับลิฟต์ อ๋อ renovate ใหม่แน่นอนเลย เมื่อกี้เห็นพญานาคแบบๆนะครับ มีพญานาคที่ อ๋อ เห็นแบบๆแต่ไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวไว้ถ่ายวันอื่นนะครับ มีพญานาคเป็นกระจกอยู่ที่ห้อง อุ้ย เก้าอี้ เหมือนเตียงแบบจีนๆเลย ว้าว ห้องอยู่ตรงนี้นะครับ ว้าว บรรยากาศกรุงเทพ อ้าว <laughs> โอเค
สวัสดีครับผมใช่ครับ
ว้าว ห้องกว้างพี่โอ๊ตว้าว ว้าว หรูหรามีระดับอีกแล้วนะครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าเจ้าอ้าย ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ว้าว พี่โอ๊ต เซอร์ไพรส์ว้าวโอ้พี่โอ๊
Big surprise big
ต big surprise มาก ว้าว โอ้
เฮ้ยเลิศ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 
ยพี่โอ๊ต
เลิศ
อ๋อครั้งแรกในชีวิตที่เห็นอะไรแบบนี้
เลิศ โอ้ เอาสิเอาสิ้
โอ ยเลิศมาก อ๋อ
ถ้าพวกเราไม่มาพักไม่ยอม
อืม
ไม่ยอมจ่ายเพิ่มนี่พวกเราไม่มีโอกาสนะโอ๊ตมันไม่ได้นะ
ครับใช่ใช่ครับ อ๋อ
พวกเราตายไปยังจะได้พักไหมเนี่ย
คือ ใช่ครับ โอ้โหเลิศมากชอบ
รถสุดสุด
ถูกใจ <laughs> ตู้ก็เป็น built-in แบบว่าหลบมุม อื้อหือ ก็
ขอถ่ายรูปก่อนนะ
อ่ะให้คะแนนเพิ่ม <laughs> พี่โอ๊ต โรงแรมที่สองก็ถือว่าดีแล้วนะอันพี่โอ๊ต
ฉันบอกแกแล้ว
มีอ่างอาบน้ำด้วย โอ้ยเลิศ
จะต้องไปไหนนะเจ้า
โอ้ยตื่นเต้น เมื่อก่อนคือพี่โอ๊ตจะส่งแขกอย่างเดียว ไม่เคยได้มีโอกาสใช่ไหมครับ
เออไม่เคยได้ขึ้นมาเลย
อ๋อ มีกิมมิตรงนี้ด้วยนะครับ
เลิศเนาะโอ๊ตเนาะ
น่ารักเป็นถ้าเป็นโรงแรม
วางฟีลลิ่งอะไรเงี้ย
ในรีสอร์ทมันจะเป็นใช้ไม้ไผ่ครับ
อื
อ่าอันนี้เขาก็ใช้เป็นตัวอลูมิเนียมเลยนะครับ
ม
อย่างดี โอ้โหหรูหรานะครับ ก็เป็นนักท่องเที่ยวแบบเต็มตัวเลยนะครับตอนนี้ <laughs> ใส่เสื้อฮาวายนะคะอ๋อมีลิ้นชักมี อ๋อที่สำคัญที่สุดก็คือชอบตรง อ่างอาบน้ำพี่โอ๊ต โอ้โหชักโครกก็แรงดีนะครับ มีอ่างอาบน้ำด้วยโอ้โหสุดยอดนะครับ นี่ก็ถ้าเป็นโรงแรมนะครับในระดับ สองสามดาวขึ้นไปก็จะมีแบรนด์ของตัวเองนะครับ เป็นแชมพูครีมนวดผมอาบน้ำนะครับแล้วก็มีบาสนะครับ ที่สามารถตีฟองได้ พี่โอ๊ตคงต้องได้ไปวัตสันแล้วก็ซื้ออันนั้นนะครับ
มาตีโฟมเหรอลูก
เอาใช่เอาโฟมมาตีแล้วล่ะทีนี้ <laughs> เออนะครับ ขอบคุณพี่โอ๊ตมากๆนะครับโหสุดยอด ออ นะครับ มีตู้ว้าวไม้แขวนเสื้อก็เยอะด้วยพี่โอ๊ตเฮ้ยแสดงว่ามีสระว่ายน้ำด้วยสิครับถ้ามีอันนี้
มีสิครับ
โว้ยเลิศมาก งั้นก็อยู่ <laughs> ทำไมโอ้ยแล้วก็เช็คอินเช้าด้วยนะครับเนาะ
ใช่
ยังไม่ถึงเที่ยงเลย อืมสุดยอด โห ไปข้างนอกก็
นี่แหละเราถึงอยากรีบพามาโอ๊ต
ส่องไป อ๋อโอ้ยมีเรือแบบไทยๆด้วย
อืมเรือของโรงแรมโอเรียนเต็ล
หลังคา อ๋อ
พารากอนเขาตรงอยู่ฝั่งนู้น
แล้วแตงโมอยู่ตรงไหนครับ
แตงโมฝั่งนู้นไปนนทบุรี
อ๋อโอเค ค่อยยังชั่ว <laughs> เออ
นั่งเรือไปควรเจอแตงโมอ่ะ
ประมาณนี้นะครับก็
น้องโอ๊ตถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวโอ๊ตก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าหรือว่าไลฟ์สดนะครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity